I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
ค่ะ วันนี้เช้าอีกวันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาชม ดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง บานบานเมื่อเมื่อเมื่อตอนเย็นเมื่อตอนกลางคืนตอนหัวค่ำเขาจะบานช่วงหัวค่ำนะคะ ตามมาว่าเราจะพาไปดูดอกของอะไร อ่ะซูม ประมาณนี้นะคะ นี่คือดอกตูมนะคะ ให้ดูดอกตูมก่อน สูงแค่ ประมาณเมตรกว่าๆเอง แต่ดอกตูมเยอะมาก ดูดอกตูมนะคะ นี่คือตูมใหญ่ขึ้นมานิดนึง เลื่อยเลื่อนลงมาค่ะ นี่ ดู นี่คือช่อดอกนะคะ นี่คือดอกตูมค่ะ ตามลงมาเลย ว่าเราพามาดูดอกของต้นอะไร เทรนเทนเทรน มาแล้วค่ะ ดูช่อดอกเขานะคะ เนี่ย สวยไหม ดอกใหญ่ ช่อดอกยาวมากค่ะ ยาวประมาณคืบกว่าๆน่าจะประมาณ เจ็ดแปดนิ้วได้เนาะ นี่คือช่อดอกเขา อ่า ตอนที่ซื้อซื้อจากงานเกษตรที่ มอขอนแก่นเมื่อสองปีที่แล้ว แม่ค้าบอกว่าไอเนี้ยนะคือดอกพุดลิลลี่ เนาะแต่เราก็เห็นอุ้ย พุดลิลลี่สวยดี ยังไม่มีที่บ้านก็เลยซื้อมาปลูก รอมาประมาณสองปีแล้วค่ะ ตอนนี้นี่เขาออกดอกแล้วเป็นปีแรกที่แทงช่อดอก ตอนนี้นับได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ช่อดอกเนาะเดี๋ยวก็จะทยอยทยอยบาน แต่มาเช็คดูแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่พุดลิลลี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพุดโกเมน เพราะว่าพุดโกเมนกับพุดลิลลี่นี่เขาเป็นเอ่อดอกไม้ในสกุลเดียวกันเนาะ เพราะว่าพุดโกเมนนี่สีเขาจะออกคล้ำมากกว่า ดูตรงนี้ค่ะ ตรงก้านดอก เนี่ย เพราะว่าไม้พวกนี้เขาเป็นไม้มาจากทวีปแอฟริกาเนาะ ชนพื้นเมืองของแอฟริกาเขาจะใช้ไอ้ตัว เอ่อ สมุนไพรเอาเป็นสมุนไพรนะคะ ใช้แก้ปวดแล้วก็แก้ไข้เนาะ พวกนี้เขาจะเป็นเอ่อ อยู่ในสกุลลอสแมนเนียแลงกิฟอร่าเนาะ เหมือนกับพวกแสลงหอมไก่บ้านเราหรือว่าต้นหมักหม้อบ้านเรานะคะ เขาเป็นสกุลเดียวกัน แต่อันนี้เขาจะช่อดอกที่ยาวมาก ให้ดูดูช่ออื่น อันนี้ช่อตูมตูมอันนี้ก็ไม่ ก็น่าจะบานไม่อีกไม่กี่วัน เนี่ยค่ะ ดูตรงนี้ นี่อีกช่อหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็คือบานเมื่อคืนนี้ตอนหัวค่ำนะดอกนี้นะ อันนี้ อันนี้ก็บาน เนี่ย บานพร้อมกันเมื่อคืนนี้เอง เขาจะบานช่วงหัวค่ำนะคะ อันนี้ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมอ่อนๆ หอมเหมือนกระดอกคำมอกหลวงประมาณนั้นนะคะ หอมมากเลย เรียกว่าพุดโกเมนแล้วกัน เราไม่พวก เราไม่เรียกพุดลิลลี่ตามแม่ค้าละ เพราะว่าลักษณะมันน่าจะเป็นพุดโกเมนมากกว่าที่จะเป็นพุดลิลลี่นะคะ เพราะว่าพุดลิลลี่ เอ่อ สีดอกเขา เขาน่าจะมีไอตัว marking เขาน่าจะน้อยกว่านี้ อันนี้สีเขาจะออกม่วงเข้มเยอะมาก แล้วดอกเขาก็จะห่อห่อ เขาจะไม่ได้บานแฉ่งเหมือนกับพุดลิลลี่ อันนี้เราก็เลยเรียกเป็นพุดโกเมนดีกว่า เนาะ อันนี้ดอกใหญ่นะคะ ให้ดูซูมดอก อ่า ดอกหอมด้วยนะคะ เนี่ย ดู ดอกบานแชร์ทองช่อดอก แทงช่อดอกเยอะเลย อันเล็กๆ อืม ดอกนี้บานไปแล้วเมื่อวาน นี่ก็จะร่วงแล้ว กลิ่นหอมอ่อนๆ นับแล้วช่อดอก ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบดอก คิดดูนะคะว่าจะใช้เวลาอีกนานประมาณแค่ไหนที่จะได้ชื่นชมดอกของเขาเนาะ เนี่ย นี่คือพุดโกเมนนะคะ อ่า ถ้าเกิดใครแบบอยากปลูกไม้สะสมนะคะ ไม้สวยหอม น่าสะสม อันนี้แนะนำเลยค่ะ พุดโกเมน หรือว่าพุดลิลลี่นะคะ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ว่าก็คุ้ม คุ้มค่าที่จะเป็นเจ้าของหรือจับจองเนาะ เนี่ยค่ะ เราซื้อต้นเล็กก็ได้ถ้าเกิดเขาแพงมาก เพราะว่าต้นใหญ่ๆประมาณสักเมตรสองเมตรมันก็ราคาหลักพันพันกว่าสอง สองพันเนาะ ก็ดู แต่อันนี้ซื้อมาราคาไม่แพงเพราะเราซื้อต้นเล็ก เราใช้ระยะเวลาปลูกเอาดีกว่า เนี่ย อืม สวยไหม สวยไหม หอมนะคะ พุดโกเมนของเรานะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จบเพียงแค่นี้ รอ รอคลิปหน้านะคะ ดูว่าจะมีอะไรมาอัปเดตเนาะ จบที่พุดโกเมนแสนสวยของเรา